ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางช่องฟูเฟื่องนำโชคเนาะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้องจงสุขีมั่นเสมอมันเครือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เทิงผู้สาวและผู้เฒ่าเสมอด้ามดังกัน ให้อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน ร่ำร่ำรวยรวย เบิดปือเลอเด้อพี่น้อง ครับ มื้อนี้ทางช่องฟูเฟื่องกะบ่มีหยังหลายพี่น้อง มีแนวมาฝากมาต้อนพี่น้องแหน่เล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ มันกะเมื่อยกะล้าครับ เนื่องจากว่าฟูเฟื่องเองนี่กะบ่มีรถลาออกไปทำคลิปทำหยังคือเขา กะเบิ่งรถฟูเฟื่องแหน่พี่น้องเอ้ย <laughs> จักแม่นหยัง อีหมาลุงตุงนิง เขาเอิ้นว่ารถก็เก่า คนก็เฒ่าว่าซั่น <laughs> แต่คนกับรถจักอันไหนเฒ่ากว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ซึ่งมื้อนี้ครับ ฟูเฟื่องได้ไปตลาด ก็เลยไปพ้อกับผู้เพิ่นถืกเลขดี ก็ว่าซั่นเถาะ เพิ่นถืกมาสามงวดติดแล้ว ก็เลยว่า เป็นจั่งใดคือหมานแท้ว่าซั่น เพิ่นเลยว่า ก็หมานแหน่อยู่ว่าซั่น เอาได้เลขมาแต่ไสล่ะว่า โอ้ย เลขผมเฮ็ดเอาว่าซั่น มันเป็นเลขสูตรตั๊วว่าซั่น ก็เลยว่า โอ้ คือดีแท้ เฮ็ดเลขก็เป็น ได้สูตรมาแต่ไสเนาะ โอ้ย พ่อครูบาอาจารย์เพิ่นก็สั่งสอนมา ผมก็เฮ็ดไปตามสูตรแล้วว่าซั่น ก็เลยว่า ห้วย เป็นแนวนี้นี่ ขอแนวทางไปฝากพี่ฝากน้องแหน่ไปยัง ฝากเอฟซีของผู้ข้าแหน่ว่าซั่น เพิ่นเลยว่า เอา ได้ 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 ได้ครับ ได้ว่าซั่น เดี๋ยวผมสิเขียนให้ อันแล้วอาจารย์ชื่อหยังน้อ ซั่น เพิ่นเลยว่า โอ้ย อย่าให้ผมบอกชื่อเถาะ มันก็บ่แน่บ่นอน ผมก็เฮ็ดชื่อของผมซื่อๆนี่ล่ะ บ่ได้ว่าเฮ็ดเลขแจก เฮ็ดเลขอีหยังดอกว่าซั่น ผมก็เฮ็ดพอได้ซื้อผมนี่ล่ะว่าซั่น ฟูเฟื่องก็เลยขอเลขนำเพิ่นมา เพิ่นเลยเขียนให้มาชุดหนึ่งครับ นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ก็มีอยู่ 93 63 23 20 ทางนี้ก็สิเป็น 69 66 62 60 นี่ครับ เพิ่นเขียนให้เนาะครับเนาะ ก็เป็นงวดวันที่ 16 นี่แหละครับพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาได้ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ของทางรัฐบาลไว้แล้วครับเด้อ หามันแม่นหรือคันพี่น้องบ่มั่นใจก็ฟังเบิ่งซะก่อนครับ หามันถืกของเพิ่น งวดหน้าผมก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมอีก เพราะว่าผมกับเพิ่นก็บ่ได้สนิทกันพอปานใดเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เห็นเพิ่นมาซื้อถืกนั่นนะ ก็เลยถามเพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็เลยว่า เออ เอา คันซั่นผมสิเขียนให้ ผมก็ถืกมาสามงวดแล้วเด้อครับ ว่าซั่น ผมก็ฮอกก็หัดเฮ็ดใหม่คือกันละ ว่าซั่น เพิ่นว่าก็ได้ แต่ว่าผมเฮ็ดมานี่สามงวดก็เข้าเบิดทั้งสามงวด ว่าซั่น งวดนี้จักสิเป็นจั่งใดผมก็บ่ฮู้จัก เพราะมันเป็นเลขชุด ว่าซั่น มีจักตัวละ ว่าซั่น ก็หลายตัวอยู่ครับ ว่าซั่น เพิ่นก็เลยได้เขียนให้นี่ละ นี่ครับพี่น้อง จื่อไว้เด้อพี่น้องเด้อ จื่อไว้นำกันครับ หามันเข้า ไก่พี่น้องเฮาไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ของรัฐบาลไว้ฮะ ได้ผู้ละใบสองใบก็ยังดีครับ หรือคันซั่นก็เก็บไว้พิจารณา เก็บไว้เป็นแนวทางเบิ่งซะก่อนก็ได้ งวดหน้าก็จั่งตามก็ได้ครับ หามันไคของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ จั่งใดก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนผู้มีภาระคุณต่อทางช่องฟูเฟื่องนำโชค ฟูเฟื่องเองก็บ่มีหยังให้พี่ให้น้องครับ นอกจากคำขอบคุณกับคำอวยพรให้พี่น้องจงโชคจงหมานจงอยู่ดีมีแฮง เพราะว่าทางช่องฟูเฟื่องเองก็ เว้าง่ายๆ มันออกไปหาเฮ็ดคลิปทางอื่นบ่ได้ คันปู่นาคบ่พาไปเนาะครับเนาะ เนื่องจากรถลาของฟูเฟื่องก็บ่มี ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็ได้อาศัยว่า อาศัยปู่นาคเพิ่นออกไปเฮ็ดคลิปให้คิดมี แล้วก็วันที่ 9 ครับ ก็สิได้ไปทางบึงกาฬ ไปทำพิธีบวงสรวงอยู่บึงกาฬ แต่ว่าก็สิออกเดินทางตั้งแต่วันที่ 8 พี้ละครับ เพราะวันที่ 8 นี่ก็สิได้ไปเที่ยวสะดือน้ำโขงว่าซั่น ปู่นาคเพิ่นสิพาไปเที่ยวไปเบิ่งไปชมสะดือน้ำโขง แล้วก็จั่งสิล่วงเข้าไปทำพิธีมื้อวันที่ 9 เนาะครับเนาะ ให้พี่น้องเฮาคอยติดตามทางช่องแหน่เด้อครับเด้อ ก็สิขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ถ้าหากพี่น้องเฮาสิกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ทางช่องฟูเฟื่อง ฟูเฟื่องก็สิถือว่าเป็นผู้มีพระคุณต่อทางช่องฟูเฟื่องนำโชคเนาะครับเนาะ ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้ง จั่งใดก็ดีพี่น้อง ซึ่งเลขแนวทางนั้นปู่นาคเฮาก็ได้ปล่อยไปแล้ว นั่นก็คือเลข 738 738 นะครับ ปู่นาคเฮาได้ปล่อยไปแล้ว ปล่อยแต่ต่องวดพุ้นละ พี่น้องตามเบิ่งในคลิปก็คงสิเห็นครับ หากมีการเคลื่อนไหวหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ทางช่องฟูเฟื่องก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาอีกคือ สู่ฟังอีกคือเก่า ก็ให้พี่น้องคอยติดตามทางช่องฟูเฟื่องนำโชคไว้เด้อครับเด้อ หามันโชคมันหมาน หาพี่น้องโชคดี ไปนำกันเนาะครับเนาะ ทางลานธรรมเฮากะ คือปู่นาคนี่สิบ่เอาเลขผู้อื่นมาออก เพิ่นสิทำเองเฮ็ดเองเพิ่นหาเองเพิ่นเนาะครับเนาะ สิออกเฉพาะเลขลานธรรมเท่านั้น ส่วนแนวทางของปู่เดือนชัยหรือว่าปู่หนูเดือน ทางช่องฟูเฟื่องนำโชคก็สิไปอยู่ครับ สิไปหาเพิ่นอยู่ สิไปตามติดชีวิตเพิ่นอยู่ว่างวดนี้เพิ่นปล่อยตัวใด งวดวังหันครับ เพิ่นมื้อไปทำพิธีนั่น รถเพิ่นก็มีเด้ เพิ่นบ่ขี่ เพิ่นมาขี่รถปู่นาค เพิ่นเลยบอกว่า ไม่ ปู่ขี่คันใดออกคันนั้น ว่าซั่น แต่ทางช่องฟูเฟื่องเองก็บ่ได้อันนี้ปานใดครับ เพราะว่ามื้อนั้นมันเป็นมื้อเลขน้อยออก มันไปออกฮานอยครับ 86 เหลือเลข 90 บ่คิดบ่ฝันครับ ว่ามันสิมาออกเลขใหญ่ โอ้ย จังว่าผมว่า โอ้ย เสียดายแทนพี่แทนน้อง บ่ได้ชี้แจงแถลงไขสู่พี่น้องเฮาฟังให้ละเอียดละออ โอ้ย จะแม่นผมนายครับ ผมก็คือจั่งเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นนั่นแหละครับ ผมซื้อตั้งแต่ 08 ซื้อ 08 ไว้สองสามใบ ก็ได้เท่านั้นครับ กับซื้อ 17 ไว้ แฮ่งบ่ถืก แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ขอแต่ว่าเฮาอย่าซื้อหลาย นี่แหละครับ ขี้กระบองแลกช้าง เขาว่า เป็นไดจั่งว่าขี้กระบองแลกช้าง อันน้อยๆ ไปแลกอันใหญ่ๆ เฮาเงินน้อยก็หวังอยากได้หลาย แต่ว่าเฮาก็อย่าไปหวังแฮง คันหวังแฮงหลาย คันยามผิดหวังมามันบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ห้วย หาลางเทื่อนี่ บ่มีฮอดเงินซื้อแจ่วบองจ้ำพุ้นอี <laughs> ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ จั่งใดก็ดีเด้อครับเด้อ ผมก็ขอฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อลุงแม่ป้า พ่ออาวแม่อา ย่าเอื้อยย่าอ้าย สู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ ก็ฝากทางช่องฟูเฟื่องนำโชคนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ครับ เป็นช่องน้องใหม่อยู่ ก็ยังบ่ได้เก่ง เฮ็ดหยังก็เงอะๆ งะๆ กับพี่น้องก็อย่าว่าเด้อครับเด้อ เพราะว่ามัน เว้าง่ายๆ ก็คนบ่มีความรู้ซะไป เฮ็ดหยังก็ขัดๆ ข้องๆ แหน่ ก็คอยถามเขาไปนำ เฮ็ดไปนำ เพราะว่าอายุเริ่มหลายแล้วนะพี่น้อง สิไปร้องเพลงคือเก่า เขาเจ้าก็บ่อยากจ้างเด้อครับ นักร้องเฒ่า คันสมมุติว่าสิไปเล่นตลกว่าซั่น ไปเล่นบ่ได้ พอคราวก็เซางาบเซาเงย โอ้ย จักสิหาเฮ็ดหยัง ปู่นาคเพิ่นก็เลยแนะนำให้เฮ็ดเป็นช่องยูทูบ หามันมีรายได้ หามันสร้างรายได้ขึ้นมาได้ว่าซั่น ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง โทรศัพท์เฮาก็มีอยู่แล้วว่าซั่น ก็เลยได้เฮ็ดตาม ทำตามปู่นาคเพิ่นแนะนำเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ดีครับ ก็ฝากขอให้พี่น้องเฮาได้กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ทางช่องฟูเฟื่องนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ถือว่าพี่น้องเป็นผู้มีพระคุณสู่คู่สู่คน ก็จั่งใดก็ดีครับ สำหรับคลิปนี้ ฟูเฟื่องเฮาก็สิขอยุติไว้เพียงแค่นี้ซะก่อน เอาไว้คลิปหน้าครับ ไว้มื้ออื่น หามีคลิปอีหยังดีๆ นี่มีทีเด็ดแนวใด ผมก็สิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกเนาะครับเนาะ ก็ต้องขอให้พี่น้องสู่คู่สู่คน จงอยู่ดีมีแฮง ร่ำร่ำรวยรวย อย่าซวยอย่าจน ขอให้มั่งมีสีสุข มั่งมีดีได้เบิดสู่คู่สู่คนเบิดเปื้อเลอเด้อพี่น้องเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ